สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้นะคะ วันนี้พี่นุ้ยได้มาทำ เกี่ยวกับการพยากรณ์ไพ่ยิปซีนะคะนะใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้พี่นุ้ยด้วยนะคะ วันนี้พี่นุ้ยมาในหัวข้ออไม่มีหัวข้อสิ วันนี้พี่ไม่ได้ตั้งหัวข้อนะเอาเป็นดวงของคนทั้งเจ็ดวันแล้วกัน ใครที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่า วินาทีใดครั้งใดหรือเวลาใดหรือวันใดเดือนไหนก็แล้วแต่นะคะ นี่เป็นคลิปของคุณนะคะ ไม่ใช่เพราะความบังเอิญนะคะ เป็นพลังงานแรนดอมนะคะ เป็นพลังงานแรนดอม เป็นพลังงานโดยรวมนะคะอของคนทั้งเจ็ดวันนะนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ไปถึงวันอาทิตย์นะคะ เนาะ ใครที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้นะคะ ของคนแต่ละวันเนาะนะคะขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ เจ้ากรรมนายเวรและครูบาอาจารย์ของทุกๆคนนะที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดดวงเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดครูบาอาจารย์ พุทธเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะคะ ดวงของคนทั้งเจ็ดวันเนาะนะคะ เริ่มตั้งแต่ อ่าเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก่อนเนาะนะคะ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก่อนนะ คนเกิดวันจันทร์ ที่ไพ่อยากจะบอกเกี่ยวอะไรกับคนเกิดวันจันทร์เนาะ มีอะไร กับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ขอเลือกไพ่สามใบเนาะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะ ใครที่เข้ามาพบมาเห็นในคลิปนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาใดก็แล้วแต่นะคะ คนเกิดวันจันทร์เนาะได้มาแล้วนะคะสามใบ นะคะอ่า คนเกิดวันจันทร์เนาะมีการโดดเด่นในเรื่องการเงินนะคะ ใครที่เกิดวันจันทร์นะคะ คุณอาจจะได้รับโชคลาภกับเด็กนะคะ อาจจะได้ได้รับเงินรับทองนะคะ ไม่มากนะคะ ไม่มากแต่แต่ยังได้รับเนาะ มีการเก็บเล็กผสมน้อย วันนี้จะได้เงินนะคะ จากคนที่มีอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือจะได้ ได้งาน มีการขยับขยาย โปรเจกต์จินตนาการต่างๆ หรือมีการร่วมทุน ร่วมหุ้นลงทุนกับใครก็แล้วแต่ หรือได้รับการเซ็นสัญญา หรือได้การตอบรับที่ดี ได้การเจรจาตกลงไปในทางที่ดีนะคะ เป็นไพ่การงานโดดเด่น การเงินโดดเด่น ช่วงนี้คุณคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ มีการติดต่อการเจรจามักจะประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องการงาน คิดจะขยับขยายหรือร่วมหุ้นลงทุนนะคะ สามารถทำได้เนาะนะคะ ทำงานเป็นทีมเป็น work ได้นะคะ แล้วก็จะได้โชคดีในเรื่องการเงินนะคะเนาะนะคะ ดวงวันนี้โดดเด่นนะ อาจมีเกณฑ์เดินทาง หรือการพัฒนาการงานขยับขยายในเรื่องการงานนะคะเนาะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จบไปแล้วเนาะ ต่อไปคนที่เกิดวันอังคารฟังต่อเลยค่ะ ขอเลือกไพ่สามใบนะคะ คนที่เกิดวันอังคาร ขอเลือกไพ่สามใบค่ะ หนึ่ง สอง สามพี่หมอก็เกิดวันอังคารเนาะนะคะเพราะฉะนั้นดวงก็ต้องเป็นของพี่หมอด้วยเหมือนกันเนาะ เด็กถือเหรียญอีกแล้วทุกคนจะได้เงินมาจากทางไหนเนี่ยครอบครัวจะได้เงินมาจากครอบครัวคนรักนะคะกัลยาณมิตรที่ดีเนาะวันนี้นะคะคนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารและผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะ คนที่เกิดวันอังคารจะได้รับโชคลาภจากเด็กเนาะค่ะนะคะจะได้รับเงินนะคะจะได้เก็บเงินเก็บทองเก็บเล็กผสมน้อยรู้คุณค่าของการเงินเนาะจะมีกัลยาณมิตรหรือเพื่อนเดินทางมาหาหรือคุณเดินทางไปหาเพื่อนหรือจะได้รับข่าวดีจากกัลยาณมิตรจากทางไกลนะคะจะได้เจอผู้คนมากมายในโลกออนไลน์หรือ เจอผู้คนในในแบบชีวิตจริงนะคะมีทั้งโลกออนไลน์และชีวิตจริงเนาะคุณจะเป็นคุณจะมีความสุขกับครอบครัวนะคะเจอคนหมู่มากไพ่ถ้วยไปไปเรื่อยๆนะคะกินเก่งนะนะคะรักความสวยงามเนาะมีเกณฑ์ ได้รับเงินรับทองนะคะเนาะ ไพ่ถ้วยนี่เป็นวันวันคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขนะคะวันนี้เนาะมีอะไรแบบเป็นไปได้ได้แบบเรื่อยๆเนิบๆไม่กระตือรือร้นไม่ขวนขวายเนาะนะคะเชื่อว่าคนวันอังคารวันนี้มีความสุขเนาะในเรื่องความรักโดดเด่นนะคะเรื่องครอบครัวก็โดดเด่นเนาะนะคะใครที่มีรักเลิกลาหย่าร้างหรือแยกทางกันหรือมีเกณฑ์ที่แบบว่าทะเลาะกันงองแงงในความสัมพันธ์หรือมีการโกรธเคืองกันอะไรกันเนาะเดี๋ยวจะมีการปรับความเข้าใจกันกับคนรักนะคะจะได้รับข่าวดีจากกัลยาณมิตรจากทางไกลเนาะเพื่อนอาจจะเดินทางมาหาหรือเราอาจจะเดินทางไปหาเพื่อนไปเยี่ยมเยียนไปพูดคุยพบปะสังสรรค์พูดคุยกันนะจะได้รับเงินรับทองนะคะนี่สำหรับคนวันอังคารนะคะโอ้โหไพ่ดีมาก นะคะ มักมีเสน่ห์ด้วยนะเนี่ย ต่อไปคนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธขอสามใบเช่นกัน คนเกิดวันพุธปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่าดูใบแรกเลยโอ้สี่ดาบ เจ็ดดาบ คนเกิดวันพุธนะนะคะคนเกิดวันพุธเนี่ย ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนะคะ มีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆน้อยๆหรือไม่งั้นถ้าไม่มีเกณฑ์ผ่าตัดก็ลองระวังเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆมีดบาดได้อะไรได้นะคะเนาะ มีเกณฑ์ที่แบบว่า ปวดหลังปวดกระดูกปวดฟันนะคะเนาะปวดหลังได้ปวดกระดูกได้ปวดฟันได้นะคะ มีเกณฑ์ปวดเข่าปวดขานะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าคุณก็จะได้รับข่าวดีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอัศวินถ้วยขึ้นมาอีกแล้วเนาะอัศวินถ้วยขึ้นมาคืออาจจะเป็นคนกินเก่งระมัดระวังในเรื่องการกินนะคะคนที่เกิดวันพุธเนาะระมัดระวังในเรื่องการกินแป้งเบาหวานน้ำตาลนะคะมันมีโรคทำส่งผลกระทบให้กับเราอาอาจจะมีเกณฑ์กินแล้วมีเกณฑ์แบบ มีเกณฑ์แบบว่ามันไม่ตรงกับ คือคือเราดื้อเราเรากินแล้วเรามีความสุขเราดื้อต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะนะคะมันมีโรคแอบแฝงนะในเรื่องมากับเรื่องอาหารการกินนะคะต้องระมัดระวังเนาะนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปคนเกิดวันพฤหัสนะคะ คนเกิดวันพฤหัสขอสามใบ อันนี้คุณเกิดวันพฤหัสนะคะ โอ้ สี่ไม้เท้าการงานโดดเด่นนะนะคะ มีความมั่นคงในการงานนะคะนะ ถามว่า คนเกิดเกิดวันพฤหัสนะคะ เป็นคนที่การงานโดดเด่นเนาะมีมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกิจของตัวเองเล็กๆน้อยๆนะคะ มีความมั่นคงนะสี่ไม้เท้าคือการสร้างหลักปักฐานความมั่นคง ใครที่มีเกณฑ์ที่แต่งงานเดี๋ยวจะได้แต่งนะ ใครมีเกณฑ์ที่รักกันเดี๋ยวจะได้ลงเอยนะคะ ในทางที่ดีนะคะ มีเกณฑ์สังสรรค์ มีเกณฑ์แบบการงานมั่นคง ความรักมั่นคงนะคะ มีความเด็ดเดี่ยวในตัวเองเนาะ มีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมานะนะคะ เป็น เป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเอง เป็นคนที่ผลักดันชีวิตตัวเองในวันนี้นะคะ เป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่แข็งนะคะ เป็นคนที่มีความมุทะลุ เป็นคนที่สามารถทำได้ในสิ่งต่างๆนะคะ ในเรื่องการงานโดดเด่น เป็นตัวของตัวเองนะคะระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยเยอะนะคะ มีเกณฑ์เสียเงินเสียทองด้วยนะนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับ ปวดขานะคะ ปวดขาเป็นเป็นไม่สบายนะช่วงนี้นะคะ ต้องรักษาตัวให้ดีเนาะ คนเกิดวันพฤหัสนะคะ มีเกณฑ์ใช้เงินใช้ทองนะนะคะ ใช้เงินเก่งเนาะ โอเคนะ ต่อไปคนเกิดวันศุกร์นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะ ขอสามใบค่ะ ขอสามใบ หนึ่ง สอง สาม คนเกิดวันศุกร์นะคะ โอ้ ดาบขึ้นมาเลยอ่ะ คุณเป็นคนที่แกร่ง เป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ เดอะมูนขึ้นมาเนี่ย เป็นคนที่ มีโลกส่วนตัวสูงนะ ในช่วงนี้นะคะ คน คนเกิดวันศุกร์เนาะ มีเกณฑ์ ไม่ไว้ใจใครนะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ หรือมีการคาดหวังที่จะได้เดินทางเนาะ อาจจะได้ไปวัดไปทำบุญนะคะ ระวังเกี่ยวกับโรคนะคะ ปวดหัวไมเกรนเนาะ นอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ เพื่อเพื่อเพราะว่าการงานอาจจะทำงานเยอะเกินไป มีเกณฑ์ มีเกณฑ์แบบนอนไม่หลับทำงานหนักอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ การเงินไม่ขึ้นไม่โดดเด่นในเรื่องการงานนะ เป็นคนที่ขยันนะคะ มีความเชื่อใจตัวเอง มีความมุ่งมั่นในตัวเองนะคะเนาะ มักมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะ คนเกิดวันนี้นะคะเนาะ ให้ไปวัดตักบาตรทำให้ไปวัดนะคะทำบุญเนาะนะคะทำบุญนะนะคะ แล้วคุณเป็นคนเก่งคนขยันนะ คุณสามารถทำอะไรแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์เนาะนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลด้วยนะคะ นอนดึกนะ พักผ่อนน้อยนะคะ สุขภาพให้ระมัดระวังนะคะ แต่คนเป็นดื้อคนเป็นคุณเป็นคนดื้อนะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ ควีนดาบเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ขยัน มีความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจใคร เป็นเป็นคนที่อาจจะเป็น สายดื้อก็ได้เนาะเราเนาะนะคะ เชื่อมั่นในตัวเองสูงอะนะคะ มักประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะ สิ่งที่คาดหวังไว้จะประสบความสำเร็จนะคะเนาะโอเค ต่อไปคนเกิดวัน วันเสาร์เนาะ ขอสามใบค่ะ คนเกิดวันเสาร์ อืม สามใบ อืม เดวิล อืม คนเกิดวันเสาร์นะคะ Devil เป็นใบแรกเลยนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์เนาะระมัดระวังในเรื่องการใช้เงินนะเป็นคนใช้เงินเยอะนะคะอาจมีเกณฑ์ท่องเที่ยวหรือมีเกณฑ์แบบใช้เงินแบบ เป็นคนที่ชอบใช้เงินนะใช้เงินเปลืองนะคะช่วงนี้นะมีเกณฑ์ใช้เงินใช้ทองนะคะ Devil ขึ้นมาระมัดระวังคนเอาเปรียบนะคะระมัดระวังคนเข้ามาหลอกเราได้เนาะนะคะเราต้องอค่อยเป็นค่อยไปกับสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะอย่าไปตัดสินปัญหาอะไรในช่วงนี้นะคะคนเกิดวันเสาร์เนาะบางคนเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์กับเรานะแต่เราต้องมีจิตวิทยาเราจะต้องมองคนให้ทะลุนะคะเราจะต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตคนนะที่เข้ามาในรูปแบบต่างๆนะคะมีคนคนเข้ามาเนี่ยถ้าเราไม่ระมัดระวังมีเกณฑ์เอาเปรียบได้ได้นะคะในช่วงคนเกิดวันเสาร์เนาะนะคะแต่เชื่อว่ายังไงคุณก็ประสบความสำเร็จคุณผ่านไปได้ด้วยดีไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่คุณรอคอยวันนี้จะประสบความสำเร็จนะคะคุณจะสมหวังนะนะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับคนที่เข้ามาเอาเปรียบเราอะไรเราเนาะนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะไม่ตัดสินใจด่วนไวนะคะเป็นคนใจร้อนมุทะลุดุดันอยู่เหมือนกันนะเรานะนะคะก็ไปคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เนาะเกิดวันอาทิตย์ขอสามใบค่ะแบบดีๆนะนะคะ อืมเดินทาง อืม คนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์นะเดินทางมีเกณฑ์เดินทางนะคะเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะคะเดินทางดีนะคะเดินทางได้รับเงินนะคะเดินทางได้รับโชคลาภนะคะได้เหรียญใหญ่เนาะได้รับเงินรับทองจากโชคลาภนะคะไม่ว่าจะทางจากทางด้านใดก็แล้วแต่เนาะชีพจรลงเท้าเป็นคนเก่งขยันเป็นคนใจใหญ่ใจถึงนะวันนี้อยากลงทุนอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องการงานคุณจะได้ทำงานมีความมั่นคงในหน้าที่การงานนะคะเนาะเป็นคนที่ฉลาดนะคะคนวันนี้เนาะนะคะแต่คุณมักมีอุปสรรคเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่เสียสละหรือมีคนมีความทุกข์ในใจนะคะถ้าอยู่ในช่วงวัยเรียนก็จะมีชีพจรรองเท้าเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้หรือเดินทางตลอดนะคะการเรียนดีนะคะแต่มักจะเป็นคนที่ขี้รำคาญเนาะนะคะเป็นคนที่ขี้รำคาญ ในเรื่องของสุขภาพนะคะและระมัดระวังเกี่ยวกับปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดกล้ามเนื้อเนาะแล้วก็เกณฑ์ใช้เงินนะคะได้เงินมาใช้เก่งนะคนวันนี้นะคะมีเกณฑ์ได้รับเงินรับทองแต่มีเกณฑ์ใช้จ่ายออกไปนะคะเกี่ยวกับภาระหนี้สินก็เป็นได้เนาะนะคะ The Hangman ขึ้นมานะคะคนเกิดวันอาทิตย์นี้นะคะต้องให้ระมัดระวังเกี่ยวกับช่องท้องปวดหัวไมเกรนปวดขาปวดขาปวดเข่าปวดข้อปวดกระดูกนะคะพวกนี้เป็นไปได้เนาะนะคะให้ระมัดระวังนะคะ ดวงทั้งเจ็ดวันก็จบลงไปแล้วนะคะยังไงแล้วใครพลังงานยังไงก็นะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับที่ว่าไพ่บอกไปไพ่ดีก็ดีไพ่ร้ายเราก็ต้องเตือนนะคะขอทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จและพบกันใหม่ค่ะในคลิปครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ